การเปิดอบรมธนาคารน้ำใต้ดินรุ่นที่หกนะครับที่จะมีขึ้นในวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่ สำนักสงฆ์นิเทศศาสนคุณจังหวัดนครนายกนะครับซึ่ง วันนี้นะครับเราก็จะมาบอกว่าเราจะมีการปิด รับการรับสมัครนะครับในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยัง ไม่ได้ลงทะเบียนและมีความสนใจเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินนะครับก็ ต้องบอกว่าต้องรีบกันหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะต้อง ปิดเพื่อที่จะมีการเตรียมงานให้ให้พร้อมและเราก็จะมีการจัดอบรมในวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่ สำนักสงฆ์นิเทศศาสนคุณจังหวัดนครนายกนะครับในการอบรมครั้งนี้นะครับเราก็จะมีความรู้เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินทั้งระบบปิดระบบเปิดนะครับและรวมไปถึงภัยพิบัติที่เกิดในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวนะครับการขุดสระน้ำให้ถูกต้องการจัดพื้นที่สำหรับการเกษตรให้ถูกต้อง นะครับในการอบรมครั้งนี้ก็จะเอาความรู้เรื่องนี้เข้าไปร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจฝากรีบลงทะเบียนนะครับก็สามารถติดต่อดูข้อมูลได้ทางเพจ Ground Water Bank ครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยครับผม